Time, it's showtime. Sing it with me, everybody, let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเกม Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟ PokDang PE
บอกเด้งพี่ บอกบอกเด้ง
PokDang PE
เออบอกบอกเด้ง พี อี นะครับ
วันนี้ครับเราจะมา ขุดครับเลยวันนี้เราจะมาขุดครับ ขุดอะไรครับ
กูยังไม่ได้ดาบเลยครับ
วันนี้จะมาขุดไอ้นี่ครับ
เดี๋ยว
ขุดเออเขาเรียกว่าอะไรครับ ขุดดินครับ
เออใช่ครับ
ขุดดินเพื่อเอามาขายครับ
พี่ครับทำไมผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชุดเกราะครับมันมาครับ
ตังผมมีเจ็ดเจ็ดพันเนี่ย แล้วเพื่อนมันบอกว่าเพื่อนมันจะแบ่งให้นะ เดี๋ยวต้องไปขอมันมา
คุณครับคุณเอคุณเอ็กครับ
เขาขายของกันตรงไหนอะ
คุณเอ็กครับมานี่ก่อนครับแล้วผมจะได้ชุดเกราะไหมไงครับ
เขาขายของกันตรงไหน
ไม่รู้ไม่ไม่ได้ซื้อเลยแบบนี้
โอ้ โคตรกระโปกเลย
โปกหาย
อ่า มันว่าพี่มันนะครับ จำไว้นะครับ
ไม่รู้
เด็กเกรียน
เอ้ยผมเจอเอ็กเอ็กเชแนลด้วยใครวะไม่รู้จักมัน
เอ้ยหล่นไอ้เหี้ยติดกับดักแม่งเฉยเลย โง่ครับ นี่คือความโง่ครับ
อันนี้ไงที่มันบอกว่า อะไรเนี่ยดิสันน่ะเหรอ
อ่า
ดิสันโอ้โห ที่กูไม่น่าเชื่อเลยครับ
ขายของตรงไหน
ไม่รู้
ขายของตรงไหน
ไม่รู้
สวัสดี อันนี้คืออะไร
เดี๋ยว
คลายเหรอ
ตอนนี้ก็คือ
sell อะ
ตอนนี้
ต้องการหาจุด sell อะ
อ๋อได้ที่ก่อนนะหรอนะ
sell อะ
ที่หายพี่แอ๊คคงจะไม่ได้ดาบเลยอะ ที่หาย
sell อะ
อู้เดมอน
sell อะ sell ตรงไหน
กินดิ
นี่เปล่า
อืมไม่รู้
วูนี่มันวูนี่มันวู เขาจะ sell ตรงไหนวะ
ใครจะไปรู้ไม่เคย
เอ้ sell ตรงไหนนะ วันนี้เปล่าวันนี้มัน shop ตรงนู้นคืออะไร ตรงนู้นเป็นฟรีใช่ไหมตรงนี้ shop shop ก็ต้องมี sell ดิ เออ ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจะขึ้นไปดู sell ใครวะเนี่ย K A I คาย Channel นี่ไง shop ก็ต้องมี sell ใช่ไหมแล้ว sell อยู่ไหน
จากนี้ผมก็หาหาดู
อันนี้ผมคือผมรู้มานะครับ ว่ามันมันมีให้ขายของก็คือเพื่อนนะ นี่ไง เจอ sell แล้วโอ้ยเจอดินโอ้ยดินขายได้ตั้งพันหนึ่ง เอาแล้วครับ เดี๋ยวพี่แอ๊กไปบ้านพี่แอ๊กก่อนนะ
อือฮึ
ไปแล้วครับ
ผมไม่ได้ไปใช่ไหม
ช่ามาแล้วใช่เออ
ใช่ป่ะ
มาไม่ได้หรอก
พี่แอ๊ก
กูซื้อรับทีพีไม่เป็นอ่ะ
อืม ของมัน ตัวเนี่ย
ใช่กากถูกต้อง
แค่ของยังไม่ได้อาหารเลยอะ
หาเองดิ
เนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยเนี่ยก็ยังไม่ได้เลย
หาเองดิหาเองดิหาเองดิ โอเค ผมไปบ้านผมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ตรงนี้ผมบ้านผมแล้ว
โอเคครับผมขอดาบเป็นแคป
อ๋อผมขุดไว้เองแหละ เดี๋ยวขอกบแป๊บหนึ่งโอเค นี่ไง เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อู้ เสียใจอ่ะยังไม่ได้น่าเลย
นี่ผม นี่นี่มันเป็นโรงแรมนะครับ
ผม
โรงแรม
ผมยังไม่รู้นะเมื่อไหร่ผมจะได้ดาบสักทีคุณเอ็กก็ไม่ได้ช่วยผมเลย
ใช่ไม่ช่วยหรอกพี่เกียจ ผมแอคครับ ผมแอครู้จักไหมผมแอคอะผมแอค นี่ไงครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้ครับ info ไหมครับไม่ plugin ด้วยครับ
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
เออ มันไม่ plugin อยู่แล้วนะครับ
พี่ครับ พี่ครับ
อะไรครับ
ทำไมผมไม่ได้ดาบอะครับ
หาเองดี
เดี๋ยวผมก็สองรอบมันเนี่ยจะไม่ได้
มาแล้วครับลูกนี้โอ้โหขุดไปแล้วครับ
ตัว
ขุดยาวยังกะ
ควายต้องฟ้องเนี่ย
อะไรเลยครับ ต้องต้องสามสิบสองอันด้วยนะครับ
เฮ้ยเหี้ยสะดุ้ง
ผมมาขุดรอบเลย
หวยดิ
นี่คือการเกรียนของแท้ไม่เอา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 เด็กไม่ดี
นี่ซาด
โอ้โหดิน ดินหมดเซิร์ฟแน่
โอ้โหเบียร์ยังอยู่ในเซิร์ฟยังมียังมีรออาหารยังหมดอยู่เลย
ก็ล้นไง
เคเค
ดินหมดเซิร์ฟแน่มึง มึงเจอแน่ ดินหมดเซิร์ฟแน่
โอ้ยเฮียทำไมกูเลยทำที่นี่เลยได้เลยว่าอาหารกูยังไม่ได้ได้เลยสัส
นี่ไงดินหมดเซิร์ฟแน่ ผมจะมาขุดตรงที่มันเป็นป้องๆเงี้ยใหญ่ๆนะ
โอ้โห
นี่ไง นี่ไง ขุดแม่ง ขุดแม่ง
นี่ไง
วันนี้จะมาล่าตังค์ครับ ล่าตังค์ให้ถึง
เย
หนึ่งหมื่น้บาทครับ แล้วเราจบคลิปกัน
ฮะ
หนึ่งหมื่นบาทครับวันนี้ไม่มีไม่ถึงหนึ่งไม่หมื่นไม่จบครับ
เด็ดเคเฟเฟ่
หนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นทองไว้ครับหนึ่งหมื่นทองไว้ ตอนนี้ได้มาแล้วแปดพัน
หนึ่งหนึ่งสู้สู้ เดี๋ยวกินอาหารแป๊บกูได้อาหารแล้ว
แปดพันครับทองไว้หนึ่งหมื่นครับ
เด็ดเคเฟเฟ่
ตอนนี้แปดพันแล้ว
เราจะไปไฟกับโคตรน้อยนี่แฮปมี
ทองไว้ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นครับ ทองไว้ครับหนึ่งหมื่น
ช็อตช็อตชิโร่ฟอร์ช็อต
ตอนนี้แปดพันแล้วจ้า
เฮดช็อตเฮดช็อต เหี้ยเสียงคุณ
ใช่เสียงน้องคุณ
สัมผัสได้เลยครับ โอ้โห ครัวอะไรวะเนี่ย อะไร
เชี่ยทำไมแรกจังวะ
โอ้ ผมจะเข้าไปไฟกับ
เปิดไปทำหาอะไรเนี่ยแฟนซีกราฟิกเนี่ย เออ นั่นแหละ
เออได้ดี
ค่อยหายแรกหน่อย
ดูดู พี่เอ็กผมผมเห็นหัวกระโดดอ่ะมัน มันน่ากลัวแล้วมันก็หายไปแล้วอ่ะพี่เอ็ก
โคตรปัญญาอ่อนเลย โอเค เรียบร้อย ตังผมไม่ได้หายไปไหน ผมเอาไปอิน
อีเหี้ยยีวเดี๋ยว
อินโฟบ้าน ผมเอาไปล็อกบ้าน
ผมจะไฟหนอนแกผมจะไฟกับเออไอ้พวกคนกากๆนะครับ
แปดอันแล้วครับ
ผมที่ครับ
เอาแล้วครับ ตอนนี้เรามีตังเจ็ดแปดเก้า เก้าพันนะครับ
โอ้โหที่ชีวิตคุณจดหรือชีวิตจนเหรอครับ
โอ้โหนี่มันโรงแรมชั้นเจ็ดของเพื่อนผมเองนะครับ
ชีวิตจริง พี่แอคครับ คุณแอคแคปคุณแอคครับ ได้ยินผมไหมครับ
ไม่ได้ยินครับ
ได้ยินกูป่ะครับ
ไม่ได้ยินครับ
ผมบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเออถ้าเกิดชีวิตจริงอ่ะเป็นแบบว่าคนจริงคุณตังคุณจะเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือเยอะรวยอะ
สวยไหม
เอาเอาไปซื้อเพย์สี่ได้เครื่องหนึ่งเลย
พี ซี ทำไมคุณไม่ซื้อล่ะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เราเจอเหมืองนะ แต่ผมจะไปดูโรงแรมไอ้ยะ พี่จะเฮ่
โรงแรมใครว่ามี
โรงแรมเพื่อนเพียงเองแหละ
ว้าว ชิชะเลยมึงเอาจากไหนเนี่ยให้จุกเกาะได้เทพเนี่ย
โอ้ดูดูชุดเกราะพี่เอ็กซ์ก่อน
อือฮะ
เลือกแสงแวบๆเลย
แล้วพี่เอาจากไหนอ่ะ
หาวเองเว้ย บ้านของบอลสองสองอ๋อเหรอ บ้านของบอลสองสองเหรอ
ทำไมคุณได้ชุดเกาะหนัง
อันเหรอ
วะ ฮะพี่
อันนึกว่าบ้านไอ้มิกมันแม่งเลยตกใจ นึกว่าบ้านเพื่อนผม นี่ไง ใครมาทำอะไรไว้ ต้องตกไปของกู นี่ไงนี่ไง
หัวร้ายยายหลวงครับ
นี่ไงนี่ไง
ตัวนี้พี่กูแคบ
เอาตังมาเอาตังมา ตอนนี้ท่องท่องอยู่อย่างเดียว
มาหัวร้าย
ท่องอยู่อย่างเดียวอะเอาตังอะเอาตังอย่างเดียวอะท่องอยู่อย่างเดียวอะ
ไอ้มันนี้คืออะไรวะ โอ้ยยังมีไฟกับคนที่หายเลยเนี่ย
ท่องไว้อย่างเดียวอะคือตัง
นี่แคบแคบอัดด้วยเหรอ
อ่ะอัดอยู่
โอ้เหรอคิดว่าเนี่ย
เอออัดตั้งนานแล้ว
อะไรอ่ะไอ้เจ้าจำนวน
เธอไปไกลๆเดี๋ยวติดวัด เออ
ไอ้ยาชีชากินแอปเปิลทองหนึ่งอันเซฟ แต่กูจะไปยังไงเนี่ยฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ขุดอันนี้พังเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าได้ตังค์ทั้งหมดกี่บาท ตอนนี้อยู่มีอยู่เจ็ดพันนะครับ
จะจะบอกว่าเพียกได้ที่คุณยังไงเอ่ย
หาสิโว้ย
นี่ปะเนี่ย
ถามอยู่นั่นแหละ
จริง
เนี่ยคนไม่เคยเล่นไมค์ครับเอาที่ขุดพังยากครับ ที่ขุดพังเอาเรียบร้อยครับ ที่ขุดพังแล้ว
ๆเออ
มาครับ เราจะไป spawn กันเลย spawn โอเคครับ เรากลับมาที่ spawn แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า โอ้ขาดอันเดียวแค่ ขาดอันเดียวครับ ขาดอันเดียวเดี๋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 ยวขาดอันเดียวใช่ไหมโอเค
นั่นน่ะชิชาโอ้โห
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เทพเว้ย มีแต่คนดาบเทพทั้งนั้นเลย
ขาดอันเดียวเดี๋ยวเราจะเอามา โอ
ผมจะกระโดดเลย
เอ้ยโอเคมา
จุ๊บ อุ้ย
ผมสัมผัสได้ว่าน้องผมยังเล่นกระโดดอยู่
ฮะ
สัมผัสได้ว่ากูซื้อเล่นกระโดดอยู่
อะไร
มีแฟนเปลริวทูนี่ดีเนาะ
อี
โอ้ยโอเคเอามาต่อ
แค่ได้ยินเสียงก็รู้ในดังพังพังพังไงเสียงอะไรใหญ่
มามาต่อกันดีกว่ามาเลยดินครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ดูได้ ดูได้
หนึ่งสอง
ดูได้
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง เจ็ดเคหนึ่ง
จุ๊บไปเชี่ยมันเลย
สอง หนึ่งสอง
ผมจะฆ่าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
ผมจะฆ่าคน
สอง
เดี๋ยวไม่ได้
หนึ่งสอง
สองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองไอ้ยะหมื่นห้าจ้ะ
จริงดิ
เอาแล้วครับเรามีตังค์หมื่นห้าครับทำอะไรดีครับ พี วี พี สักรอบไหมครับมาครับ พี วี พี สักรอบครับ เอาเลยครับ พี วี พี สักรอบครับมาเลยครับ
แค่เห็นผมว่า
มีคนบอกให้ไป พี วี พี สักรอบเลยครับมาเลยครับ
เดี๋ยวทักทายคุณแอคก่อนในเอฟ
พี วี พีสักรอบครับ
คุณแอคอยู่ไหนแก
ไหนกูซื้ออยู่ไหน
ผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ไหนทำไมทุกคนยืนนิ่งวะอ๋อไม่ยืนนิ่งนี่วะเฮ้ยนั่นไงซื้อ
หวัดดีกำลังกินอาหารอยู
กะโหลกหมา ไป พี วีพี
่
แป๊บหนึ่ง
ไปไปด้วย
กะโหลกหมาไอ้ซื้อโคตรกระโจกอะ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย Event coming soon โอเค
หาดู อย่างนี้ดิผมจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
Event coming soon ย่า what the fuck what the fuck จ้าจ้า
อะไร
จ้าจ้า พี วี พี มันก็เหมือนเดิมชิบหายเลย
อย่าฆ่ากูกูคนเดิมกูคนเดิม
ไม่มี กูคนเดิมเพิ่มเติมคือความกาก อืม
จะฆ่ากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
จ้ามาไงอ่ะฆ่าน้องตัวเองกูภูมิใจชิบหายเลยฆ่าน้องตัวเอง โคตรภูมิใจอ่ะ ผมรู้วิธีปั๊มตังครับปั๊มยังไงปั๊มกับน้องครับ
ฮะ
ปั๊มปั๊มตังกับน้องครับ
ไม่ไม่ให้อ่ะ
วิธีปั๊มตังครับเดินไปหาน้องครับคุณซื้อขอปั๊มตังหน่อยจี
โอ้ยช่วยด้วยพี่เอ็ก
อ่ะอู นี่ไงนี่ไงลูกเนี้ยมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่สัตว์มึงไม่เหลือขี้หรอก ได้พี่เอ็กไปช่วยแล้วพี่เอ็กไปช่วยแล้วพี่เอ็กไปช่วยแล้ว
อย่าไม่ใช่ฆ่ากู
พี่เอ็กไปช่วยแล้ว เดินเดินไปที่ใยแมงมุมดิได้ตังค์เพิ่ม
จริงดิ
เออ
ก็เขาไม่เกี่ยวผมเดิมแล้ว
อะไรเหรอ ต้องต้องไปต้อง
พี่แอ๊กไปไฟ monster กันเถอะ
ต้องเดินไปติดใยแมงมุมเลยถึงจะได้ตังค์เพิ่ม
นั่นไงกูว่าอะไรเหี้ยกูยังไม่พูดเลยนะ
ซื้อยาซื้อหนีมันกูซื้อหนีมัน
เออช่วยด้ว
กูซื้อหนีมันเลยวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดเดี๋ยวพี่เอ็กไปช่วยเดี๋ยวพี่เอ็กไปช่วย
ย เอ้ย เออช่วยหนูด้ว
เดี๋ยวพี่เอ็กไปช่วย วิ่งกระโดดไว้วิ่งกระโดดไว้
ย
โอเคนะครับเราก็โอเคนะครับเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 ย่าย่าจุ๊บจุ๊บวู้บ๊ายบาย